เรียนถามความรู้สึกก่อนละกันค่ะคุณวรชัย ก็คุณจักรภพเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ลี้ภัยแรกๆเลยเหมือนกันทางการเมือง แล้วก็เพิ่งจะได้กลับมาตอนนี้ เห็นข่าวนี้รู้สึกยังไงคะ
ผมผมรู้สึกดีใจฮะ
อืม
เพราะว่าคุณจักรภพเนี่ย เป็นบุคลากรที่มีคุณค่าท่านหนึ่งของประเทศไทย และก็ของฝ่ายประชาธิปไตย ที่ต้องลี้ภัยการเมืองไม่ได้อยู่ในประเทศตั้งสิบห้าปีครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านกลับมาเนี่ยผมก็มีความยินดีแล้วก็ดีใจแทนพี่น้องคนรักประชาธิปไตยทุกคนนะ
ค่ะ
แล้วผมก็ได้สอบถามเพื่อนๆน้องพี่ทั้งหลายว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับคุณจักรภพที่กลับมาเนี่ย
อืม
ทุกคนมีความเห็นเหมือนกันครับว่าดีใจหมด คนที่มีความสามารถมีคุณค่าความคิดทางการเมืองที่เป็นคนที่ต้องการประชาธิปไตยและร่วมสู้กันมาเนี่ย กลับมาทุกคนเห็นด้วยหมดดีใจหมดทุกคนเลย จะได้มาร่วมกันทำงานให้ประเทศทำงานให้บ้านเมืองของเรา
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีความคิดทางการเมืองที่ก้าวหน้าคนหนึ่ง ที่ยืนหยัดต่อสู้กันมานานพอสมควรฮะแล้วคุณจักรภพเนี่ย ผมก็เห็นว่าไปอยู่ต่างประเทศ ก็ได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองมาตลอดเวลา ไม่ว่าในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ หรือภายในประเทศบ้านเราเนี่ย วันนี้เนี่ยถ้าคุณจักรภพคุณจักรภพกลับเข้ามาเนี่ย ผมว่าฝ่ายที่ร่วมต่อสู้มาก็จะได้ร่วมกันทำงานต่อเพื่อประเทศชาติและประชาชน เพื่อประชาธิปไตยเพื่อบ้านเมืองของเรา ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
อืมทีนี้ในส่วนของคนเสื้อแดงที่ลี้ภัยทางการเมืองแน่นอนพอคุณจักรภพกลับมาค่ะคุณวรชัยหลายคนก็จับตาดูว่าเอาแล้วคนอื่นๆที่ลี้ภัยอยู่จะได้กลับเหมือนกันด้วยหรือเปล่าซึ่งนัก
ครับ ผม
อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คือผมว่าสมควรอย่างยิ่งฮะคนที่ลี้ภัยทางการเมืองเนี่ยที่ไปจากต่างประเทศไทยเนี่ยพลัดบ้านพลัดเมืองความรู้สึกที่คิดถึงบ้านคิดถึงเพื่อนคิดถึงอาหารที่เคยกินอยู่ในประเทศเนี่ยทุกคนรักประเทศไทยหมดเลยครับ
อืม
และทุกคนไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีความทุกข์หมดเลยครับไม่มีใครต้องการอยู่ต่างประเทศหรอกแต่ว่าด้วยความจำเป็นในเรื่องความคิดเห็นที่ต่างกัน และก็การยึดอำนาจที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้คนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองที่ต่างเนี่ยต้องจากบ้านเมืองไป ต้องออกไปอยู่ต่างประเทศมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าควรจะให้โอกาส พวกเขาเหล่านั้นได้กลับคืนบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง
อืม
นะครับจะได้ กลับมาอ้อมอก ของเพื่อนฝูง ของญาติพี่น้อง พลัดลูกพระพลัดเมียพลัดภรรยาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรมานอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
ผมเนี่ย เคยไปลี้ภัยอยู่แค่สิบห้าวันเนี่ย ผมก็คิดถึงบ้านแล้วคุณนิชนัน
อืม
ผมคิดถึงบ้านทุกวันเลยอยากกลับบ้านทุกวันเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าประเทศเนี่ย ต้องการที่จะเริ่มต้น เดินไปข้างหน้านะครับถ้า ประเทศเราเนี่ยมีความขัดแย้งอยู่อย่างนี้เนี่ยประเทศมันก็ไปลำบาก เห็นแล้วยังครับว่าวิกฤตของประเทศ วิกฤตความขัดแย้งมายาวนานเนี่ย มันทำให้ประเทศไทยล้าหลัง
อืม
ความเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ย เกือบจะ ต่ำที่สุดในอาเซียนน่ะคนไทยลำบากอ่ะการลงทุนนักลงทุนนักธุรกิจนักท่องเที่ยวหายหมด นี่คือสภาพความเป็นจริง ที่เกิดมาจากความคิดทางการเมืองที่ต่างกัน
อืม
นำไปสู่การยึดอำนาจนำไปสู่ความขัดแย้ง นำไปสู่ความยากลำบากของพี่น้องคนไทยทุกคน มีผลกระทบ ตั้งแต่ระดับ สูงจนถึงระดับรากหญ้าเลยวันนี้นี่คือสภาพความเป็นจริง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนควรได้สิทธิ์กลับมาประเทศไทย คดีที่ต่อเนื่องที่เกี่ยวเนื่อง ทางการเมืองเนี่ยผมว่าไม่ว่าคดีอะไรนะฮะ ควรจะต้องมีการนิรโทษกรรม หรือ ถ้าผมเป็นสสในสภาเนี่ย ผมจะเสนอพรบลบล้างมลทิน คดีที่เกี่ยวเนื่องมาจาก การทำรัฐประหารทุกคดี ให้ยกเลิกคดีเหล่านี้ เช่นคดีอาวุธเนี่ยอย่างคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ย
อืม
โดนจับเรื่องคดีอาวุธด้วย เออซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลย <laughs> คุณจักรภพหรือจะครอบครองอาวุธหรือว่าสั่งให้ใคร
อืม
มาจับปืนสู้กับอำนาจรัฐเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ค่ะ ทีนี้ค่ะ
อ่า
คุณคุณวรชัยคะ
ครับ
สิ่งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่คุณคุณวรชัยได้พูดถึงแล้วจริงๆเนี่ย คุณวรชัยก็ก็เป็นเป็นเอ่อ หนึ่งบุคคลที่ขับเคลื่อนเกี่ยวกับกฎหมายด้านเนี้ยมาตั้งแต่เซตที่แล้วแต่มันก็มีความ
ครับ
เปลี่ยนแปลงแก้ไขกันในชั้นกรรมาธิการ นะคะ ก่อนจะโหวตเข้าชุดที่สองอะไรก็ว่าไปทำให้เกิดเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ อันนั้นไม่เป็นไร ผ่านไปแล้ว จะขอไม่ไปลงรายละเอียด กลับมาโฟกัสตรงนี้คุณวรชัย คุณวรชัยพูดถึงเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษ ซึ่งเราก็ได้ยินกันอยู่นะคะ นิรโทษกรรม ผู้กระทำความผิดหรือว่ามีคดีทางการเมือง แล้วก็อาจจะครอบคลุมไปจนถึงน้องๆเยาวชนด้วยที่ออกมาต่อสู้กันในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ในทุกยุคทุกสมัยเลยที่เป็นเกี่ยวข้องกับทางการเมืองถูกหยิบมาพูดกันอีกครั้งหนึ่ง มีถ้าถ้าจำไม่ผิดมีการตั้งคณะขึ้นมาศึกษาเรื่องนี้กันอยู่ ถูกต้องไหมคะ แต่ทีเนี้ย
ครับ
ความแตกต่างระหว่างการเดินทางกลับมาก่อนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้ มันไม่เหมือนกัน กรณีคุณจักรภพเนี่ยเดินทางกลับมาให้เหตุผลว่าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและก็เลยตัดสินใจขอกลับไทยเพื่อมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทีนี้ก็ต้องเข้าสู่ชั้นศาลไปไปว่ากันตามกระบวนการ แต่หากมีพรบนิรโทษออกมาและกลับหลังจากนั้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าคดีอะไรที่มีมีอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดกฎหมายเนี่ยนะคะก็อาจจะหมายถึงไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ต้องไปสืบพยานไม่ต้องไปรอฟังคำพิพากษาอะไรแล้วมันก็จะเป็นคนละเรื่องเดียวกัน ในมุมมองของคุณวรชัยมันต่างกันยังไงการกลับมาตอนนี้เพื่อมาสู้คดีกับการกลับหลังจากมีกฎหมายนิรโทษเกิดขึ้นอีกรอบเนี่ยค่ะ
ผม คือ อย่างคุณจักรภพนี่นะฮะ คดีเพิ่งจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเริ่มต้นที่ตำรวจ กว่าจะส่งเรื่องไปที่อัยการเนี่ยนะฮะ แล้วก็เรื่องของคุณจักรภพเนี่ยผมมองว่า ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องคุณจักรภพได้เพราะคุณจักรภพไปอยู่ต่างประเทศนะฮะ
อืม
มีการจับอาวุธที่แปดริ้วหรือที่ อยุธยาหรือสิงห์บุรีอะไรเนี่ยซึ่ง มาเชื่อมโยงกับคุณจักรภพอ่ะแล้วคุณจักรภพคงจะ
อืม
มีการปรึกษาหารือกับทนายความเรียบร้อยแล้วว่า
อืม
เรื่องนี้เนี่ยมีโอกาสหลุดเพราะว่ามูลฟ้องเนี่ยมันต้องมีเหตุผลมีหลักฐานอะไรพอเพียงที่จะฟ้องร้องได้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจักรภพก็เชื่อมั่น ว่าไม่มีหลักฐานที่จะ เข้าถึงตัวคุณจักรภพได้นี่นี่คือประเด็นของคุณจักรภพนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับ การทำนิรโทษกรรมเนี่ย ผมมีความเห็น ในในด้านส่วนตัวผมนะฮะไม่เกี่ยวกับพรรคไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น
อืม ค่ะ
ผมมีความเห็นว่า สถานการณ์ของประเทศวันนี้เนี่ย ในเมื่อจะปรองดองกันแล้วเนี่ยจะเดินไปข้างหน้าแล้วเนี่ยผมว่าต้องลดความขัดแย้ง ความขัดแย้งไม่ว่าเรื่องคดีใดๆก็ตามเนี่ยที่เป็นคดีทางการเมืองเนี่ย ผมว่าควรจะเริ่มต้นใหม่ยกเลิกให้หมดเลย ไม่ว่าจะมีการ ทำเรื่องนิรโทษกรรม หรือเรื่องของการ ลบล้าง คดีที่ต่อเนื่องมาจาก การยึดอำนาจผมว่า เราต้องเริ่มต้นใหม่ฮะ
อืม
แล้วอย่าไปพูดถึงเรื่องว่าอ้าวแล้วคดีหนึ่งหนึ่งสองจะทำยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะเราต้องมองว่าคดีที่ต่อเนื่องมาจากการยึดอำนาจไม่ว่าคดีอะไรนะผมว่าควรจะโละให้หมดเลย เพื่อเริ่มต้นนับหนึ่งประเทศไทยให้ประเทศไทยเป็นสีขาวเลยไม่มีความขัดแย้ง ที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ไม่เกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าให้ยกเลิก หนึ่งหนึ่งสองนะฮะผมไม่ใช่แต่ผมบอกว่า <coughs> คดีที่ต่อเนื่องจากการชุมนุมไม่ว่าคดีอะไรเนี่ยต้องนิรโทษกรรมให้หมด แต่ว่าเรื่องรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปตามสสรที่จะเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะว่าจะมีสสรเนี่ยเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ก็ว่ากันไป ใช่ไหมครับแต่ว่าการ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่สสร
อืม
แต่เรื่องการ นิรโทษกรรมพวกลูกหลานเด็กได้เรียนหนังสือติดคุก แล้วมันได้อะไร
อืม
ใช่ไหมฮะความคิดเห็น เด็กบางทีเนี่ย ความคิดทางการเมืองที่เขาเขาเปลี่ยนแปลง จากความคิดเดิมๆหรือว่าคนเก่าๆรุ่นเก่าๆเขามีความคิดเห็นทางการเมืองที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคดีเหล่านี้เนี่ยควรจะถือว่า เด็กเนี่ย ได้ได้พูด ถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ <coughs> ทำอะไรรุนแรงถึงขนาดที่จะเอาเขาเขาเข้าไปติดคุก เพราะฉะนั้นควรจะ ให้อภัยได้ก็ให้อภัยกัน
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อย่างอย่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ย ที่ผมเคยเสนอไปเนี่ยยกเว้น
อือฮึ
วงเล็บหรือว่าใส่เข้าไปว่า ถ้าทำผิดซ้ำซากเนี่ยคุณจะโดนเป็นสองเท่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าคดีที่ที่ผิดอยู่แล้วและได้การนิรโทษกรรมแล้วแต่ถ้าคุณยังทำผิดอีกเนี่ยคุณจะได้รับโทษสองเท่าอะไรก็ใส่ไป
อืมซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดในพรบ
ใช่ไหมฮะเราทำได้หมดแหละ ถ้า ถ้าจะทำนะถ้าจะแก้ไขปัญหากันจริงจังเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อย่าไปรังเกียจอย่าไป ทำในลักษณะว่าเอ้ยคดีนี้ไม่ได้คดีนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีที่ต่อเนื่องจากการยึดอำนาจจากการชุมนุมจากการใช้อำนาจทางการเมือง ไปจัดการกับคนที่เห็นต่างทางความคิดทางการเมืองเนี่ยผมว่าไม่ไม่เป็นธรรมเลย
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยควรจะยกเลิกให้หมดนิรโทษกรรมให้หมดแล้วก็มาว่ากันเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ของประเทศไทย
อา ค่ะ
แล้วก็คนที่คนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ส อืม
ที่ใครจะได้ รับอานิสงส์เนี่ย
อืม
ก็ควรจะได้รับควรจะกลับประเทศ คนเก่งๆของคนไทยเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศเยอะแยะเลยที่ถูกคดีทางการเมืองเนี่ยผมว่าควรจะกลับมาให้หมด
ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมคะ ช่วงนี้เนี่ย อ่า อ่า ในเรื่องของการเปิดใจให้กว้าง แล้วก็เรื่องของนิรโทษกรรมในทุกๆกลุ่มอะค่ะ
จำเป็นอย่างยิ่งฮะมันไม่ใช่เป็นการเปิดใจนะผมว่าเป็นเรื่องที่ควรสร้างความปรองดองในประเทศ
อืม ค่ะ
เริ่มต้นใหม่ทำความเข้าใจ
อืม
สู้กันอย่างเหตุผลแนวทางสันติวิธีไม่ต้องใช้ความรุนแรงไม่ต้องใช้อำนาจไม่ต้องมีม็อบมาทะเลาะกันตีกันเหมือนเดิมเออ
อืม
แล้วประเทศได้อะไรล่ะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามค่ะคุณวรชัยค่ะ
แล้วก็ผมผมผมมีอีกนิดหนึ่งว่า
ค่ะค่ะ
หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่ว่าหน่วยความมั่นคงต่างๆเนี่ยก็หยุดยุแยให้เกิดมีกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เพื่อสร้างความแตกแยกเพื่อเพื่อเพื่อทำให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีเหตุการณ์วุ่นวายมีการชุมนุมกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ใดเนี่ยมันมีผู้จัดการสร้างอยู่พวกนี้ควรจะยกเลิกได้แล้วควรจะใช้งบที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยไปช่วยคนจนพัฒนาประเทศดูแลชีวิตคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมากกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมมองอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนตัวผมนะครับไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับท่านภูมิธรรม
ค่ะ
อืม
แต่ในความคิดของผมในฐานะที่ที่ผมก็เป็นนักประชาธิปไตยคนหนึ่งเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยคนหนึ่งผมก็ยังยืนหยัดในหลักการอันนี้
อืม
ผมไม่ได้ไม่เกี่ยวกับพรรคที่แสดงความคิดเห็น
ค่ะ เอาล่ะ โอเค
ค่ะ
ทีนี้ถามในมุมมองส่วนตัวอีกเหมือนกันนะคะ ของคุณวรชัยนี่แหละ แต่ว่ามันมีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ แล้วก็เป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยก็จับตาดูสำหรับคอการเมืองเหมือนกันว่า เอาละ เมื่อคุณจักรภพได้กลับมาแล้วหนึ่ง ในฐานะเป็น เป็นผู้ลี้ภัยที่ไม่ได้เป็นระดับ เอ่อ นายกรัฐมนตรีนะคะ ไม่นับรวมกับรอจับตาดูกรณีคุณยิ่งลักษณ์นะ อันนั้นเว้นไว้ก่อน แต่ว่าบรรดาผู้ลี้ภัยที่เป็นผู้เคยออกไปชุมนุมหรือว่าลี้ภัยทางการเมืองที่ผ่านมา คนมองว่าถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือคนเสื้อแดงที่ อ่า พูดง่ายๆ เป็น เป็นติ่งคุณทักษิณ เป็นสายคุณทักษิณ กลุ่มนี้จะได้กลับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งหากที่ผ่านมามีการวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทย ไปจับมือข้ามขั้ว ตำหนิติเตียนเห็นไม่เห็นด้วยหรือเนี่ย อยากถ้ายกตัวอย่างอย่าง อย่างคุณจอมเพชรประดับเนี่ย อีกหนึ่งคน อาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้กลับได้โดยง่าย คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
ผมว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นมั้งฮะคงคิดไปเองว่ากลับแล้วจะอันตรายนะผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันต้องเท่าเทียมกันนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าถ้ารัฐบาลทำอย่างนั้นเนี่ยอย่างคุณจอมเพชรประดับเนี่ยถ้าสมมติมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยแล้วไม่ได้กลับเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็เสียหายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยก็เสียหายเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ควรไม่ควรแบ่งแยกว่าโอ้ยคนนู้นไม่ใช่พวกเพื่อไทยพวกเพื่อไทยกลับได้พวกวิจารณ์เพื่อเพื่อไทยตรงกันข้ามกลับไม่ได้
ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่หรอกครับ เริ่มต้นเนี่ย ของคนที่เกิดจากการชุมนุมและเกี่ยวเนื่องจากการชุมนุมเช่นนักข่าวบางคนเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาพูด บางครั้งเนี่ย การยึดอำนาจเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนต้องลี้ภัยหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เคยออกมาต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ควรจะกลับบ้าน ได้กลับบ้านทุกคน ไม่ควรจะเว้น ส่วนโน้นส่วนนี้ส่วนนั้นพวกคนโน้น
อืมอืม
พวกคนนี้พวกคนนั้นแสดงว่า เรื่องการกลับบ้านเนี่ยกลับด้วยเส้นสายเหรอแต่ต้องกลับด้วยว่าเออ
อืม
สมควรปรองดองแล้วควรกลับได้หมดทุกกลุ่ม ไม่ใช่ว่าพวกเส้นสายคนโน้นคนนี้กลับได้แต่ไม่ใช่เส้นสายเพื่อไทยกลับไม่ได้ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าเป็นอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ฮะผมไม่เชื่อเรื่องนี้
อืม
คุณจอมถ้ากลับก็กลับได้ทำไมจะกลับไม่ได้
อืมเพราะฉะนั้นการเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยเนี่ยเป็นความสมัครใจและเป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวเอง คุณจักรภพได้มีการติดต่อมาก่อนไหมคะ
ถูกต้อง
ประสานอะไรกับใครก่อนไหมคะว่าเออประสานก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะเดินทางกลับ
คุณจักรภพเนี่ย ผมได้ทราบข่าวว่าเขามีการประสานกับทนายความเขา
อือหือ
เพื่อประสานงานกับ ตำรวจ กองปราบที่เขาเป็นคนทำคดีของคุณจักรภพเรื่องอาวุธปืนนะครับ เขาก็มีการประสานมา และถามว่า คุณจักรภพได้คุยกับท่านทักษิณหรือไม่คุณจักรภพก็พูดมาแล้วว่าได้คุยกับท่านทักษิณหนึ่งครั้งก่อนกลับมา อ่าก็ได้คุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย จะคุยเรื่องอะไรผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยของคุณจักรภพเนี่ย มันต้องมีการพูดคุยกัน ว่าเรื่องนี้ต้องมีการประกันตัวได้นะ คดี คดีมูลมูลมูลเหตุแห่งคดีเป็นยังไงหลักฐานเป็นยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งคุณจักรภพก็มีความมั่นใจในตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำผิด
ค่ะ
เขาเลยกลับนะครับ ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก
อืม
คดีคุณจักรภพอ่ะคนอื่นก็เหมือนกันแหละเช่นคดีอาวุธปืนบ้างหนีไป คดีหนึ่งหนึ่งสองบ้างที่หนีไป
อือหือ
ก็ควรจะกลับมา เพราะว่าบางคนเนี่ย โดนไปแบบไม่รู้อิโนอิเน ก็มีฮะอย่างเช่นผมเคยเคยไปอยู่ที่กัมพูชานะ
อืม ค่ะ
ก็เจอน้องและน้องหลายคนเนี่ยเขาบอกเขาโดนเรื่องอาวุธปืน
ค่ะ
เรื่องไม่มารายงานตัว แต่เขาก็ไม่กล้ากลับมา กลัวมามีความรู้สึกว่ากลัวเลยอ่ะบางคน ไม่มีตังค์บ้างไม่มีเงินไม่มีทอง แล้วก็โดนคำขู่เลยไม่กล้ากลับบ้านเลยพวกนี้ก็มีฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องให้ทุกคนกลับมาบ้านเถอะ อย่างมากก็
ค่ะ
เข้ามาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งหลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่มีมาตรา สี่สิบสี่ ผมว่าก็น่าจะ เป็นเงื่อนไขที่ดีกว่า ยุครัฐบาลที่มาจาก การยึดอำนาจผมว่าน่าจะดีกว่า
อืม
มันก็กระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะ เรื่องที่รัฐบาลนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช้อำนาจรัฐ ในการรังแก คนคิดเห็นต่างนะผมว่าไม่น่ามีแน่นอน
อืมอืม
นะครับ เพราะว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เรื่องนี้ผมยืนยันได้เลยว่ารัฐบาลนี้นะฮะ ไม่ไม่ไม่ใช้อำนาจ ในทางที่ไม่ชอบ
ค่ะ
ในการจัดการกับผู้แข่งขัน
อ่า
ค่ะ
ความคิดต่างทางการเมืองแน่นอน
มีมีมีข่าวอีกบ้างไหมคะ คุณวรชัยมีข่าวใครเตรียมจะกลับอีกบ้างไหมคะ
ผมได้ข่าวว่ามีคนจะกลับอยู่หลายคนนะฮะ อย่างเช่น
อ๋อ
คุณจารุพงษ์อย่างเงี้ย
อืม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
หนึ่งท่านแน่ๆอ่
ค่ะ
ผมได้ผมได้คุยกับพี่สาวเขาเมื่อเช้านะครับเขาก็บอกว่า
า
เขาก็เตรียมตัวอยากจะกลับบ้านอยู่นะครับแต่ว่า
อืม
เขาก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรให้พร้อม นะครับผมก็บอกว่า
ค่ะ
ควรจะกลับมาเถอะพี่กลับมาได้แล้วเพราะว่าวันนี้บ้านเมืองเราเนี่ย
อืม
เริ่มต้นในการที่จะ ทำให้ประเทศสงบ ลดความขัดแย้ง
อืม
เดินหน้า เริ่มต้นใหม่
ค่ะ
เพื่อ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะฮะไม่มีการปรองดองไม่มีการเลิก ทะเลาะกันเนี่ยบ้านเมืองเราไปไม่รอดแน่นอนนะคุณนิชนัน
อืมอ่ะ
เพราะมันแย่ทันทีแล้วเศรษฐกิจที่มันตกรูดมาตั้งแต่ยึดอำนาจมาเจ็ดแปดปีเก้าปีแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 มีมี
มันไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
สรุปก็คือตอนตอนนี้มีประสานมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ น่าจะกลับมาเร็วๆนี้คุณจารุพงษ์
น่าจะกลับฮะเร็วนี้หรือไม่แต่ว่าได้ข่าวว่าเตรียมตัวกลับประเทศ
ค่ะ
อ่ะ
อยู่
ติดตามดูกันต่อ
นะฮะ แล้วก็คนอื่นก็น่าจะมีการกลับมา
ค่ะ
หลายท่านด้วยกันนะนะ
อืม เอาละ
ครับ
ก็ถ้าเข้ามาช่วงนี้ยังไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมก็เข้ามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกตินะคะว่าไปตามอ่าคดีอะไรต่างๆที่มีก่อนจะไป
ปกตินะครับ ก็ว่าไปตามขั้นตอนนั่นแหละ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะที่มีข่าว
ครับ
มีข่าวใหม่มาให้ด้วย <laughs> ว่ามีใครเตรียมที่จะกลับต่อมานะคะ ส่วนความคืบหน้าเรื่องอื่นๆก็เดี๋ยวจะเกาะติดกันต่อนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณวรชัยด้วยค่ะ
ครับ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 
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ